พระศาลหลักเมืองเทวานะมามิทังอิติสุขโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะอากาศปัตวิมนทา พระชัยชัยนมัสการ จตุรัสนมัสการชุมนุมนมัสการชัยชัยประสิทธิ ภวันตุ แต่แต่
แต่ว่าอันแต่แต่งนี่แค่พวกสีนี่ทั้งหมด
สีนี่ทาใหม่หมด
เพดาน
เออแล้วแล้วฝ้าข้างในเนี่ยนะ
ด้วยเพดาน ทำหมด
ทำหมดเลย ทาสีใหม่หมดแล้วโคมไฟที่
ไม่เสียร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
ได้ที่น่าจะ
มันเป็นกระเบื้องรุ่นนี้ต้องต้องต้องหาแล้วนี่มันเหลือหมดแล้ว
อยู่ตรงกลางมีผมเพิ่งไปเอามา
ที่ไหนนะถ้าได้ออฟแล้ว ก็จะมารู้ละเอียดก็เข้าขั้นตามรูปแบบก็จะจะเป็นจริงอันนี้ก็จริงนะแต่ว่า จะมีอะไรเปลี่ยนก็ สองแสนสองพันเมื่อกี้ให้ออฟเต็ม
อ๋อคิดเผื่อเพิ่มไปแล้วใช่ไหมตอนแรกสองล้านเก้าใช่ไหมเป็นสามล้านสอง เป็นเผื่อไปสามแสนสามแสนแล้ว ไอ้ระบบไฟนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันต้องเปลี่ยน
มันแยกไว้ต่างหากใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้อยู่แล้วแต่ว่าระบบไฟจะไปหลัง
ต้องรู้ใช่ไหม อาจจะมีตู้เบรกเกอร์ control อยู่ข้างหลังด้วยนะ
เพราะมันต้อง control หลักมันอยู่ข้างล่าง ครับครับตัวนี้ตัวย่อย
อันนี้นี่ตอนอยู่ในแบบนี้ย้ายไหม
เป็นหลักอยู่ใต้ถุน
อืม
ไอ้ตัวนี้มันแค่ตัวตัวเบรกตัวตัวรวมรวมสายมันช่วยเข้าสาย เด็กมันจะมา control มันจะมันจะเป็นตัวนี้
นี้
นะ
เองก็เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่นะครับโดยเฉพาะยิ่งทางธรรมชาตินะครับ ในส่วนแหล่งท่องเที่ยวที่เรากำลังจะพัฒนาโดยใช้งบเศรษฐกิจฐานราก โครงการหนึ่งก็คือในเรื่องของโครงการปรับปรุงศาลหลักเมืองจังหวัดตรังนะครับซึ่งมีประวัติอันยาวนานเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังและก็จังหวัดใกล้เคียงก็จะมีพี่น้องประชาชนมา สักการะกราบไหว้นะครับทุกวันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากมาสักการะแล้วก็มาไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดตรังนะครับซึ่งปัจจุบันมีสภาพค่อนข้างจะเก่าแก่นะครับทรุดโทรมแล้วก็เราก็เอางบเศรษฐกิจฐานรากเนี่ย งบประมาณจำนวนสามล้านสองแสนบาทเศษในการที่จะปรับปรุงศาลหลักเมืองของเรานะครับในสิ่งที่มันทรุดโทรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นไม่ว่าจะเป็นภูมิทัศน์ไม่ว่าจะเป็นโครงหลังคานะครับอันนี้ก็จะปรับปรุงเพื่อ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดตรังที่พี่น้องประชาชนให้ความเคารพสักการะแล้วก็ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่พี่น้องประชาชนจากต่างจังหวัด มาเที่ยวที่จังหวัดตรังแล้วก็จะแวะเยี่ยมเยียนแล้วก็เคารพสักการะศาลหลักเมืองจังหวัดตรังซึ่ง เราคิดว่าในการปรับปรุงครั้งนี้เนี่ย จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังเคารพสักการะก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดตรังอีกแห่งหนึ่งครับ